หนึ่งแชร์สองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันใครเข้ามาแล้วแชร์แล้วกดหนึ่งนะครับแม่แม่ใครเข้ามาแล้วแล้วกดหนึ่ง ใครเข้ามาแล้วแล้วแชร์แล้วกดหนึ่งนะครับแชร์แล้วกดหนึ่งนะครับแม่แม่ แชร์แล้วกดหนึ่ง แชร์ให้ผมแล้วกดหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะครับหรือพิมพ์คำว่าสุดปังมาก็ได้ งวดที่แล้วลาวพัฒนาผมให้ ผมฟันห้าครับสูตรนี้เข้าบนล่างแล้วก็เข้าเข้าเข้าเก้าห้าเข้าห้าเก้าตรงๆวันนี้ผมก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ สวัสดีแม่ๆทุกคนเข้ามาแล้วแชร์ให้ผมด้วยนะสวัสดีกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดคนดูไหนคิดถึงไหมใครคิดถึงกดหนึ่งให้ผมกดหัวใจมาให้หน่อยส่วนใครรอรัฐบาลนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเริ่มจะเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มคิดสูตรแล้วนะครับว่ามันจะมาตัวไหนเลขเด่นสี่ตัวแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ อย่า ลืมซื้อลอตเตอรี่หนึ่งเก้า สามสองแล้วก็สามสามนะครับเพราะว่า เลขพศสามสี่สี่สามออกไปแล้วงวดที่แล้วออกศูนย์สามปู่นิลการให้นะครับเกือบแตกสามตัวก็เป็นเดือนเกิดก็คือเดือนสามก็ออกศูนย์สามตอนนี้เหลือหนึ่งเก้าก็คือเลขวันเกิดนะครับแล้วก็สามสิบสองย่างสามสิบสามปีฝากด้วยสามสอง สามสามแล้วก็หนึ่งเก้าอยากให้ซื้อหนึ่งเก้าไว้นะครับ ส่วนนี้คือลาวงวดที่แล้วนะครับ ขอบคุณครับผม พิมพ์จะมันเป็นยังไง ขอบคุณครับผม น้องเอียงวะ ใครคิดถึงผมไหมไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณนะผมขึ้นไปบนพงสาลีเพราะว่าแต่ว่าสวยมากนะครับก็คือวิวสวยนะครับพงสาลีแดนงามอยู่เหนือสุดอยู่ลาวสุดนะครับแต่ว่าไม่มีสัญญาณไหมรอบที่แล้วก็อยากจะลงให้อยู่นะแต่ว่าไม่มีสัญญาณผมลงก็ได้ สวัสดีกับห้าร้อยหกสิบแปดคนดูนะเดี๋ยวผมขอชาร์จแบตก่อนนะครับแบตเบิด รัฐบาลงวดนี้นะผมยังไม่ยังไม่ได้จับตัวเด่นนะครับแต่ว่าอยากให้ไปซื้อเลขวันเกิดไว้หนึ่งเก้านะเน้นหนึ่งเก้านะงวดนี้ ผมเน้นหนึ่งเก้าเด้อ ขอบคุณครับเพราะ เพราะว่าหนึ่งเก้ามันเป็นเลข วันเกิดผมอ่ะสวัสดีห้าร้อยเจ็ดสิบสามคนดูสวัสดีแม่แม่ใครครับสวัสดีแม่นางอ่อนด้วยตอนนี้อยู่ลาวนะครับงวดที่แล้วลาวพัฒนาขอโทษนะครับเพราะว่าไม่มีสัญญาณ ผมว่าเสียดายมากเลยเวลาเลขผมเข้านี่เมื่อนี้ขอให้ปังๆอยู่เด้อ ขอบารมีปู่พญาเนรการนคราชปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะที่อยู่ที่จังหวัดระยองแล้วก็ปู่เมืองลาวนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เมืองลาววันนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะครับ แล้ววันนี้ฮานอยนะครับก็คือห้าสี่ตรงๆนะครับส่วนลาวพัฒนางวดที่แล้วนี่คือในกลุ่มได้นะครับตอนนี้ใครอยากเข้ากลุ่มนะ ลืมบอกนะมี add ไลน์นะยังเข้าได้วันนี้วันที่หกครับยังยังไม่ปิดรับ ติดตามอาจารย์ตลอดขอบคุณแม่ แล้วแม่ดูนะวันนี้บุญสัมพันธ์ขนาดไหนนะผมลงมา ผมลงกลับมาเนี่ยผมลงมาเวียงจันทร์เนี่ยแล้วผมเจอ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี แม่คิดดู บุญสัมพันธ์คนจะได้เจอกันครับลงรถพร้อมกันแล้ว น้องเขาอ่ะน่าจะเป็นน้องมากันมาจากประจวบมาจากหัวหินมาลาวแล้ว คือเขาโดนแบบว่าเขาไม่รู้ว่าจะไปไหนมาไหนแล้วบางบางทีแบบว่าพอไม่รู้ใช่ไหมครับเขาก็จะเรียก เรียกกดเงินแบบว่าจังไหนแบบว่า เรียกค่ารถเพลงอะไรแบบเนี้ยแล้วทีนี้ ผมก็เลยบุญสัมพันธ์ ก็เลยได้มานั่งรถคันเดียวกันกับแม่พาเขาไปที่ ประตูชัย ปรากฏว่า พอไปส่งประตูชัยเสร็จแม่ผมมาส่งที่ผมอยู่ที่เรือนแม่ แล้ว ผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมผมมีเวียกผมมีงานเพราะว่าวันนี้งานมันเยอะผมก็เลยกลับมาทำงาน ปรากฏว่าน้องคนน้องคนที่ไปที่ที่มาพร้อมกัน สามคนครับเป็นผู้หญิงแล้วติดตามเขาพูดกับแม่ว่าคนนี้ใช่อาจารย์ไม้เอกหรือเปล่า <laughs> แม่บอกแม่น แล้วเขาถามว่าพ่อแม่อาจารย์เมฆเป็นคนลาวเหรอมาเที่ยวลาวบ่อยๆคือเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยแล้วเขาบอกว่าอุ้ยแม่หนูเป็น เอฟ ซี เนี่ยกลับไปถ่ายรูปได้ไหม แม่แม่คิดดูนี่บุญสัมพันธ์ขนาดไหนครับ บุญสัมพันธ์ขนาดไหนนั่งรถมาพร้อมกัน แล้วได้มาประตูชัย แค่เวลาไม่ถึงหนึ่งวันน่ะ ยังได้เจอกันครับเป็น เอฟ ซี ผม น่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือเด็กทำวัยทำงานเนี่ยแหละครับ เขาว่าเป็น เอฟ ซี ผมแม่ดูมาเจอได้จังไหนนี่เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์อีหลี ที่อย่างที่เขาบอกว่าเจอกันเพราะโชคชะตาจากลาเพราะหมดบุญ สามคนมี เอฟ ซี ผมคนหนึ่งมือนี่จอกหนึ่งอะไร ออกหนู เมื่อนิ่มสองตรงไหน <laughs> แต่อ่ะวันนี้ลาวพัฒนาผมฟันหนึ่งครับสวัสดีกับแปดร้อยยี่สิบแปดคนดูนะครับ ฟังดีนะครับพี่ๆแม่ๆรัฐบาลงวดนี้ผมยังไม่ได้วิเคราะห์เพราะว่า ผมเพิ่งกลับมานะครับเพราะมันไม่มีสัญญาณเด้อมันไม่มีสัญญาณ คือเสียดายอยู่รอบที่แล้วแต่ว่าวันนี้ฮานอยผมเอาคืนให้แล้วนะครับก็คือห้าสี่แล้วสี่ห้าแต่ว่ายังปิดกั้นเหมือนเดิมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนวันนี้ลาวพัฒนามันเด่นหนึ่งกับเด่นห้าผมฟันหนึ่ง อ่ะพร้อมยังกดหนึ่งขึ้นมาเดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มก่อน สูตรนี้ วันนี้ชนหนึ่งชนห้าแล้วก็ชนที่เจ็ดแต่วันนี้ผมเลือกหนึ่งกับห้าเป็นตัวเด่นฟันตัวเดียวคือหนึ่งครับวันนี้รูดหนึ่ง งวดที่แล้วสูตรนี้ชนห้าผมจับห้าเก้าแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณเมื่อวานนี้โอ้ตกใจมากเลยครับนั่งเล่น Facebook อยู่ตายแล้ว เป็นเหมือนกันไหมแม่แม่ไดไดไผเล่น Facebook อยู่เมื่อวานนี้เอ้า เฟซคือเขาบ่ได้เป็นอย่างแน่ ย่านคือถือแคกนะเมื่อวานนี้ปรากฏว่า Facebook ล่มครับเมื่อวานนี้ <laughs> พี่มาร์ค ไปเที่ยวปาร์ตี้อยู่ครับเมื่อวานนี้หยอกหยอก พี่มาร์คพี่มาร์คไปเที่ยวปาร์ตี้อยู่นะครับเห็นเขาลงแบบว่าหยอกใน Facebook นะครับแล้วก็ พี่มาร์คน่าจะแบบว่าสับสนนะไม่รู้ว่าสิเอาสายไหน เป็นคือกันว่าเมื่อวานไหนใครเล่น Facebook แล้วอยู่ๆแบบว่ากำลังคุยแชทอยู่คุยแชทอยู่เลยว่า คุยตอบแชทอยู่เลยจะเอ้า ตายแล้ว Facebook อันนั่นก็เขาว่าได้อันนี้ก็เขาว่าได้จนผมแปลกใจตายแล้ว Facebook โดนแฮกวะเนาะสุดท้าย ถามแม่ที่ไปนำกันนะแม่คนลาวแม่ Facebook แม่เขาได้บ่บ่บ่ได้ โล่งใจเลยครับพอถามอีกคนนึง Facebook ล่มเมื่อคืนนี้เพราะว่ามาร์คซักกระเบิกเมา <laughs> อ่ะพร้อมยัง หยอกหยอกขำขำเด้อโอ้เมื่อวานนี้เดือนมีนาเดือนเกิดผมด้วย วันนี้ขอให้เป็นขอให้โชคดีเหมือน รัฐบาลนะครับวัดองค์แม่ศรีปทุมมานะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เมืองลาววันนี้ขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ได้มีโชคมีลาภมีรวยปังๆหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังใครเบิ้งบ่ทันเบิ้งย้อนหลังเด้อส่วนใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวอยากติดตามบอดแคสต์ก็แอดไลน์ด้านล่างได้เลยวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้ปู่ย่าเมตตาเด้อปังๆเด้อขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังๆนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวส่วนรัฐบาลนะครับก็ซื้อหนึ่งเก้าไว้ก่อนนะครับไม่มีเบิ้ลครับบ่มากวันนี้ผมคิดว่าไม่เบิ้ลแต่รัฐบาลนะก็คือซื้อเลขวันเกิดไว้ก่อนนะหนึ่งเก้า จะกลับก็ได้เก้าหนึ่งแล้วก็สามสามแล้วก็สามสองอายุสาม สามสิบสองจากสามสิบสามวันที่สิบเก้านะครับเท่าแล้ว มีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีใจสักทีนะครับโอเควันนี้ขอโชคดีสวัสดีครับ